สวัสดียามดึกครับ ตอนนี้ก็ตีสองกว่าแล้วครับ คืนนี้ออกมาตกหมึกครับ ตกได้สองตัว ตีเบ็ดไปแล้วครับอยู่นู่น เดี๋ยวถ้ามีปลากินเดี๋ยวจะถ่ายตอนอัดปลานะครับ ตั้งกล้องไว้แล้วยังไม่ได้บันทึก ด้านนู้นครับ หัวหินเขาตะเกียบ ไฟหมึกเต็มเลย หมึกยังไม่เข้าไฟครับ มาจอดได้ชั่วโมงกว่าๆ ดูบรรยากาศยามดึกก่อนครับ พระอาจารย์กำลังจะตก เลิกงานมาห้าทุ่มถึงบ้านเกือบ ห้าทุ่มครึ่งกับเที่ยงคืนแล้วครับ ออกมาตีหนึ่งแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวไปดูหมึกกันครับ ถ้ามีตัว ตอนเช้าเดี๋ยวตกปลากันสักพักครับ แล้วเดี๋ยวไปหารอบกันต่อ โอเคครับ ขอตัวตกหมึกก่อนครับ ตอนนี้ก็ตีสามแล้วครับ เดี๋ยวมาทอดหมึกกัน หมึกตกไม่ค่อยกินครับ ตกได้แค่สามตัวเอง พอเคี่ยวเหยื่อ พอทำเหยื่อตกปลาครับ ตีเบ็ดไปแล้วยังไม่กินเลย เดี๋ยวมาทอดหมึกกันครับ ทอดไปแล้วหนึ่งทีครับ มีแต่หมึกเล็กๆ ไม่ได้ถ่ายไว้ เดี๋ยวมาดูทีที่สองซิว่าจะมีตัวไหม แต่เห็นมีขึ้นอยู่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวรีหมึกก่อน ขึ้นแล้วครับ ทอดลงไปแล้ว ทอดเสร็จแล้วใส่ห่วงครับ ลวกตีน นี่ครับ แล้วดึงขึ้น หมึกครับ นี่ครับ มีปลาด้วย ได้ยินเสียงไหมครับ ปิดปัดปิดปัดเดี๋ยวไปดูหมึกกันครับ ว่าจะมีเยอะไหม นี่ครับหมึกทอดแห พอได้เหยื่อตกปลาตอนเช้าแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวรอดูทอดทีทอดต่อไปครับว่าจะมีตัวอีกไหม ปลากินแล้วครับ ไปท้ายเรือ ปลาอะไรเอ่ย มาแล้วครับตัวแรก นี่ครับกุเลา ปลากุเลาเข้าครับไม่มีเวลาปล่อยเบ็ดลาว นี่ครับกุเลา ตีเบ็ดกันต่อครับ ตอดอยู่นานแล้วครับไม่รู้ตัวอะไร สากป๊อกครับ นี่ครับตัวที่สอง รออยู่นานเลย ติดตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ นี่ครับ ตัวที่สองแล้วครับ หมึกไม่ค่อยมีตัวครับแต่พอหาทำเหยื่อได้ สวัสดียามเช้าครับ เช้าวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาปี หกสาม ครับ พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว นี่ครับดูบรรยากาศกันก่อน เดี๋ยวไปดูหมึกที่ได้เมื่อคืนกันครับ นี่ครับหมึกใสๆได้ประมาณสัก สองสาม โลได้ครับ แล้วก็ปลาที่ตกได้เมื่อคืนครับมีสองตัว มีปลากุเลากับปลาสากน้อยครับ เดี๋ยวเรามาตกปลากันสักพักก่อนครับเดี๋ยวค่อยเข้าฟัง เดี๋ยวไปหารอบด้วย เมื่อคืนไม่ค่อยได้ถ่ายครับเพราะว่ามันต้องปิดไฟมืด พอไฟสว่างหมึกไม่ค่อยเข้าครับ โอเคครับเดี๋ยวไปตกปลากันเลย มาตกปลากันเลยครับ ลองตกปลาดูสักพัก พระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้วครับ วันนี้ปลาตกไม่กินอีกแล้วครับ มายกลอบกันดีกว่า เดี๋ยวไปลุ้นปลารอบกันครับ จะมีปลาเข้าไหม มีครับ นี่ครับมีปลาเก๋าหนึ่งตัว ตัวที่หนึ่งครับปลาเก๋า ปลาเก๋าครับตัวที่สอง มีไอ้ดักมาหนึ่งตัวครับ ปลาเก๋าครับตัวที่สาม แล้วก็มีสร้อยนกเขาใหญ่หนึ่งตัวครับ หางด้วนด้วย มาลุ้นรอบลูกที่สองกันครับลูกที่หายังหาไม่เจอ เดี๋ยวไปลุ้นรอบลูกนี้กันก่อนครับจะมีปลาเข้าอีกไหม เดี๋ยวไปลุ้นพร้อมกันเลยครับ ไม่มีอะไรเข้าเลย ลูกนี้ครับ เดี๋ยวขึ้นตา ยกรอบเสร็จแล้วครับ มาดูผลงานวันนี้กันครับ ปลารอบมีปลาเก๋าสามตัวครับสร้อยนกเขาหนึ่งตัวแล้วก็ปลาดักครับ นี่ครับตระกูลเดียวกับปลาดุก นี่ครับ มาอีกหนึ่งตัวปลาตกได้เมื่อคืนครับมีกุเลาหนึ่งตัวครับแล้วก็ปลาสากป๊อกหนึ่งตัว หมึกวันนี้ครับ สามสี่ โลได้แน่ วันนี้รวมๆก็ยังพอได้ทำกับข้าวครับ พอได้ค่าขนม หมึกผมยังไม่ได้ตั้งกล้องถ่ายเป็นจริงเป็นจังครับ เอาแค่ทำเหยื่อก่อน ปลาตกวันนี้ก็ไม่กินเลยครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้า ได้หมึกเต็มๆครับ ของในน้ำครับ ช่วงนี้ปลาหาตัวยากครับ รอบลูกใหม่ก็ยัง รอบลูกที่หายก็ยังหาไม่เจอครับ อันนี้เดี๋ยวเอาลูกนี้ขึ้นครับ เอาไปตากแดด รวมๆวันนี้ก็ยังพอได้ครับ ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ